สวัสดีครับ มิตรรักแฟนแมตช์มวยทุกๆท่านนะครับวันนี้ครับ YouTube Nattee Channel ครับเช่นเคยครับทุกๆวันศุกร์ครับ วันนี้วันศุกร์ที่สองตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ กับศึก ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์บวกมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับเดี๋ยวเราไปดูการชั่งน้ำหนักการตรวจร่างกายนะครับและการลดน้ำหนักของ นักมวยนะครับกับบรรยากาศชั่งก่อนชกเช้านี้นะครับไปติดตามครับของรายการครับ ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับรับชมตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับฉมวกทองนะครับไฟเตอร์มวยไทย วันนี้มารับการตรวจร่างกายนะครับ ครับตรวจร่างกายนะครับคู่เอกของวันนี้นะครับเจอกับเจ้ากัปปิตันนะครับ เพชรอินเดียคาเดมี่นะครับเป็นคู่เอกนะครับติดตามครับหมวกทองนะครับสอบหนักนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับมา หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสอง ลด หนึ่งจุดสอง นะครับคู่เอกของรายการ ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับ ดูเนื้อตัวนะครับกับปิตันนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับและการตรวจร่างกายนะครับ วันนี้จะเจอกับเจ้าฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยเป็นคู่เอกนะครับ รับชมได้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับติดตามครับ กับปิตันนะครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเก้าผ่านครับ
ชายเล็กนะครับ นายกป๊อตกบินบุรีนะครับวันนี้รับการตรวจร่างกายนะครับ จากคุณหมอธีรศักดิ์นะครับ ติดตามนะครับทาง ทู ฟอร์ ยู นะครับ มวยมันวันศุกร์ครับ ชายเล็กนะครับถ่ายทอดช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับ สอบหนักนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่งนะครับลดจุดนะครับนอนพพีรันหรือพร้อมลบสีโอปอนะครับมารับการตรวจร่างกายนะครับ วันนี้นะครับช่อง ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับ ติดตามได้นะครับจะเจอกับเจ้าชายเล็กนะครับนายกป๊อตกบินบุรีนะครับดูเนื้อตัวนะครับติดตามครับ พร้อมลบสีโอปอครับ
พิกัดร้อยยี่สิบสี่ ช่างได้ร้อยยี่สิบสามจุดเก้า
อองซานนะครับสอจิตพัฒนานะครับ รับการตรวจร่างกายจากคุณหมอนะครับดูเนื้อตัวน้องกันครับ ติดตามนะครับช่อง ทู ฟอร์ยู
ร้อยสิบหกปอนด์
ครับ
ช่างได้ ร้อยสิบหกจุดหนึ่งลดจุดหนึ่ง
ปรับปามนะครับปรับปามโชคบางแสนนะครับรับการตรวจร่างกายจากคุณหมอจิรศักดิ์นะครับ วันนี้นะครับถ่ายทอดช่อง ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับจะเจอกับเจ้าองซานนะครับองซานสอจิตพัฒนานะครับ ดูเนื้อตัวน้องกันครับ ปรับปรามนะครับ สอบหนักนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกนะครับมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหก นะครับ
รอจ้างจริงครับ
เพชรเดชนะครับรับการตรวจร่างกายจากคุณหมอจิรศักดิ์นะครับ วันนี้นะครับเปิดหัว ทู ฟอร์ ยู นะครับคู่แรกนะครับ รับชมตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับดูร่างกายน้องนะครับ
เดี๋ยวรองเท้าดิ
ติดตามนะครับ เพชรเดชนะครับทำการชั่งน้ำหนักนะครับ
เพชรเดชชั่งน้ำหนักพิกัดร้อยสิบเอ็ดปอนด์ ชั่งได้ ร้อยสิบเอ็ดจุดสาม ลดจุดสามครับ
ครับเปิดหัวคู่แรกนะครับ ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับสมิงเดชนะครับนายกป๊อตกบินบุรีนะครับ รับการตรวจร่างกายนะครับมาดูเนื้อตัวน้องกันครับ วันนี้ก็จะเจอกับเจ้าเพชรเดชวอสังกภัยนะครับเปิดหัว ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับ รับชมได้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับติดตามครับมานะสมิงเดชนะครับนายกป๊อตกบินนะครับบุรีนะครับสอมหนักครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหกนะครับรอชั่งจริงครับ ปานเพชรนะครับคู่เอกนะครับหลังถ่ายทอดช่อง ทู โฟร์ ยู จบเปิด Facebook นะครับเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับ ปานเพชรวอสังประภัยนะครับวันนี้จะเจอกับเพชรนิรันดร์ดับรันสารคามนะครับดูเนื้อตัวนะครับ ตามครับเพชรนะครับวอสังประภัยนะครับสอบหนักนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเก้า นะครับครับคู่เอกหลังถ่ายทอดช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับวันนี้จะเจอกับปานเพชรวอสังประภัยนะครับเพชรนิรันดร์ดับรันสารคามครับ รับการตรวจร่างกายนะครับดูเนื้อตัวน้องกันครับ ครับติดตามนะครับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับ สอบหนักนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ นะครับลดจุดสี่ก้องนภานะครับศรีมงคลนะครับวันนี้นะครับทำทางจะทำการถ่ายทอดทางเพจ Facebook มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับ รับการตรวจร่างกายนะครับจะเจอกับใบไผ่นะครับเกียรตินดีนะครับดูเนื้อตัวนะครับ ติดตามครับก้องนภาศรีมงคลนะครับสอบหนักนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหก นะครับรอชั่งจริงครับครับใบไผ่โยธาลักษ์มวยไทยนะครับใบไผ่เกียรตินดีนะครับรับการตรวจร่างกายนะครับ วันนี้จะเจอกล้องนภาศรีมงคลนะครับ เปิด Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับติดตามครับใบไผ่นะครับ สอบหนักนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบมา หนึ่งร้อยสี่สิบจุดเจ็ด นะครับ เพชรวานอนสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับ วันนี้นะครับหลังช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับเปิด Facebook นะครับเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับ รับการตรวจร่างกายจากคุณหมอจิรศักดิ์นะครับวันนี้ก็จะเจอกับเจ้าโนบิตะนะครับ ชิโนมวยไทยนะครับดูเนื้อตัวนะครับ รับติดตามครับเพชรวานอนดาบเออเพชรวานอนนะครับสอบหนักนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้านะครับมาหนึ่งร้อยสิบห้าพอดีนะครับเดี๋ยวมาชั่งจริงนะน้อง คู่ประกอบรายการนะครับถ่ายทอดทางเพจ Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับโนบิตะนะครับชิโนมวยไทยนะครับรับการตรวจร่างกายนะครับ ดูเนื้อตัวน้องดูเนื้อตัวน้องกันนะครับ วันนี้ก็จะเจอกับเจ้าเพชรวานอนนะครับสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับ ติดตามนะครับ
ชั่งน้ำหนักพิกัด ร้อยสิบห้า
โนบิตะนะครับ
ชั่งได้ ร้อยสิบห้าพันครับ
สองฝั่งโขงนะครับคู่ประกอบรายการนะครับ ครับวันนี้นะครับจะเจอกับเจ้ายอดรักนะครับสอเกียรติวัฒน์นะครับสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group นะครับติดตามครับ สองฝั่งโขง เอฟ เอ Group นะครับ สอบหนักนะครับ วันนี้เจอกับยอดรักนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า นะครับคู่ประกอบรายการนะครับหลังถ่ายทอดช่อง ทู ฟอร์ ยู จบนะครับเปิด Facebook นะครับเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับ นี่ยอดรักนะครับยอดรัก สอเกียรติวัฒน์นะครับ วันนี้จะเจอกับสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group นะครับคู่ประกอบรายการนะครับ ดูเนื้อตัวนะครับยอดรักนะครับคู่ประกอบรายการนะครับสอบหนักนะครับพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบนะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับมวยรอบนะครับแปดกุมารนะครับ ก้องแผ่นดินพอเมืองเพชรนะครับรับการตรวจร่างกายนะครับ นี่นะครับใครชนะก็จะเข้าไปยืนเป็นคนที่สองนะครับจากน้องกำปั้นนะครับ ติดตามนะครับ
แผ่นดินชั่งน้ำหนัก
จุดหนึ่งแปดกุมารนะครับ เดอะเล็กนะครับ Revolution ภูเก็ตนะครับ รับรับการตรวจร่างกายนะครับ แปดกุมารนะครับ วันนี้จะเจอก้องแผ่นดินพอเมืองเพชรนะครับชนะก็จะเข้าไปอยู่ในหนึ่งในสี่นะครับติดตามครับ
เดินเล็กเดินเล็ก เดินเล็กชั่งน้ำหนักได้ ขาด ผ่านครับ
แต่เช้านะครับนี่ก็เจ้าสมิงเดชนะครับสื่อมวลชนสื่อมวลชนนะครับ
ผ่านแล้วเหรอ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครับมาดูบรรยากาศเช้านะครับของวันศุกร์ที่สองตุลาคมนะครับณสนามมวยนานาชาติรังสิตนะครับ บรรยากาศเช้านะครับ เหล่านักมวยนะครับพี่เล็กวันนี้นี่ตัวเล็กนะครับตัวเล็กวันนี้นะครับกล้องแผ่นดินนะครับนี่เดอะเล็กนะครับมวยรอบแปดกุมารนะครับ ครับ ครับดูนะครับ บรรยากาศเช้านะครับนักมวยนะครับทำการลดน้ำหนักนะครับ ครับนี่ก็เจ้าใบไผ่นะครับใบไผ่นะครับทำการรีดน้ำหนักนะครับ บรรยากาศเช้าๆของวันนี้นะครับ นี่ก็เจ้ายอดรักนะครับคู่ประกอบรายการนะครับผ่านการชั่งน้ำหนักที่เรียบร้อยนะครับ นะครับมาดูนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ นี่ก็เจ้าฉมวกทองนะครับคู่เอกของวันนี้นะครับช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับ ถ่ายทอดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับรับชมได้นะครับ ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับมวยมันวันศุกร์นะครับ
สามฟอร์มหลัง
ครับมาดูบรรยากาศเช้าๆนะครับนี่คู่เอกนะครับ
ที่ซ้อมอยู่พีที ชนะยอดขุนพลสองไฟต์ อ๋อฝรั่งไฟต์หนึ่งอ่าที่ต่อยต่อยสัญจรใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดก็ต่อยวันนี่สี่ไฟต์นี่ไฟต์นี้ไฟต์ที่ห้า อ่า อยากจะพูดอะไรกับเสี่ยเนาเสี่ยโบ๊ทไหมไฟต์นี้
ก็ขอบคุณครับที่ให้โอกาสกลับมาชกมวยอีกครั้ง
ครับ ภาคนี้เราตั้งเป้าไว้ขนาดไหน
ก็ตั้งเป้าไว้สูงครับ
สูงสูงขนาดไหนครับ
ก็หวัง
มวยเงินล้าน
ถ้วยพระราชทานครับ
เออโอ้โหขนาดนั้นเลยนะ
อืม
กะอยากจะเป็นยอดมวยเหมือนกันเนอะ ปีนี้เราอายุ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดอ่อนกว่าเขาห้าปี อ่า ส่วนสูงเท่าไหร่เนี่ยเตี้ยกว่า
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
เขาเจ็ดสิบแปด
ก็ เอ่อเตี้ยกว่าแปดเซนเราอยากจะพูดอะไรกับพี่เขาไหมครับ
ก็ ให
สู้เต็มที่
้ชกกันเต็มที่ครับ
อืม
ให้แฟนมวยได้ดูแล้วสนุก
อืม ชกให้มันหน่อยเนอะ โอเค นี่ดูเนื้อตัวชัดๆเลยนะครับ
หมวกท้องจับท้องไอ้กัปตันดู
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ด
แน่นไหม
อ่า พอๆกัน
เตี้ยวกันเตี้ยวกันประมาณเจ็ดแปดเซน
ครับคู่เอกของรายการวันนี้นะครับทูฟอร์ยูมวยมันวันศุกร์นะครับติดตามครับครับเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อ่าพี่บอยได้เปรียบทุกอย่างอายุก็ได้เปรียบเกิดก่อนได้เปรียบนะ ครับ
กับการชั่งน้ำหนักนะครับศึก ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับ บวกใบเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับ และนี่คือคู่มวยในรายการของศึก ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ สอง ตุลาคมนะครับ ครับมาดูคู่ที่หนึ่งครับเพชรเดชไฟเตอร์มวยไทยเพชรเดชวสังวภัยนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับมา หนึ่งร้อยสิบสอง ลดหนึ่งนะครับ ผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะเจอกับสมิงเดชนายกป๊อตกบินบุรีนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก นะครับ เพชรเดชต่อให้ หนึ่ง ปอนด์นะครับ ครับคู่ที่สองของรายการ ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับ องซานสอจิตพัฒนานะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ก็มาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหก พอดีนะครับ วันนี้จะเจอกับเจ้าปราบปามโชติบางแสนนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก มา หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับจุดห้านะครับขาดไปจุดห้าครับ ครับคู่ที่สามของรายการนะครับ ชายเล็กนายกป๊อตกบินบุรีนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พอดีนะครับ วันนี้จะเจอกับเจ้าพร้อมลบนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ พร้อมลบมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลดหนึ่งนะครับ ครับคู่เอกของรายการ ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์นะครับ มา หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสอง ลด หนึ่งจุดสอง นะครับ วันนี้จะเจอกับเจ้ากัปปิตันนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง มา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับลดหนึ่งครับ ครับนี่คือ สี่ คู่แรกนะครับ ถ่ายทอดช่อง ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ รับชมได้ทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับ ครับแล้วมาดูช่วงหลังครับ หลังจากช่อง ทู ฟอร์ ยู จบนะครับ เปิด Facebook นะครับ มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า มวยไทย สองพัน นะครับ ครับ สองฝั่งโขง เอฟ เอ Group นะครับ วันนี้ก็จะเจอกับเจ้ายอดรักนะครับสอเกียรติวัฒน์นะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับสองฝั่งโขงมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ลด หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนเจ้ายอดรักนะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ ขาดไปจุดสามนะครับ ครับ คู่ที่หกของรายการนะครับเพชรวานอนนะครับสิทธิ์ไทยแลนด์วันนี้จะเจอกับเจ้าโนบิตะนะครับชิโนมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้านะครับเพชรวานอนมาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบห้าพอดีครับโนบิตะก็มาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบห้าพอดีครับผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยนะครับครับคู่ที่เจ็ดของรายการครับก้องนภาศรีมงคลวันนี้จะเจอกับเจ้าใบไผ่โยธาลักษ์มวยไทยใบไผ่เกียรตินดีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับก้องนภามาหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับส่วนเจ้าใบไผ่มา หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดเจ็ด นะครับลดจุดเจ็ดครับคู่เอกของรายการนะครับถ่ายทอด Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับปานเพชรวอสังประภัยนะครับ วันนี้จะเจอกับเจ้าเพชรนิรันดร์ดาบลันสารคามนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับปานเพชรมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเก้า นะครับลด หนึ่งจุดเก้า นะครับส่วนเจ้าเพชรนิรันดร์มา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พอดีครับครับคู่ที่เก้าของรายการนะครับมวยรอบแปดกุมารนะครับ ก้องแผ่นดินนะครับพิกัด สี่สิบแปดจุดสี่ นะครับมา สี่สิบแปดจุดหก นะครับทำการลดจุดสองนะครับ วันนี้ก็จะเจอกับเจ้าเดอะเล็กนะครับ Revolution ภูเก็ตนะครับพิกัด สี่สิบแปดจุดสี่ มาร้อยมา สี่สิบแปดจุดสี่ พอดีครับ ครับคู่ปิดท้ายรายการครับขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับวันนี้จะเจอกับเพชรสิริดาบลันสารคามนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้านะครับขาวผ่องมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสาม นะครับลดไปจุดสามนะครับส่วนเจ้าเพชรสิริมา หนึ่งร้อยสิบห้า พอดีครับครับและนี่คือคู่มวยสิบคู่ในรายการนะครับศึก ทรูโฟร์ยู มวยมันวันศุกร์บวกมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน วันศุกร์ที่สองตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับช่วงแรกก็จะถ่ายทอดทางช่อง ทรู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับ ส่วนอีกช่วงนึงนะครับหลังถ่ายทอดช่อง ทรู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ เปิดมาที่ Facebook นะครับเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับรับชมแบบต่อเนื่องนะครับสองช่วงนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดซับ subscribe นะครับ สวัสดีครับ